อะไรก็ตามที่วางไว้นี่มันจะลื้อกินหมด
ครับ
ลูกค้าขาประจำบอกไม่มาแล้วตลาดลพบุรี
ขายก๋วยเตี๋ยวขายหาอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไหมล่ะจะจับลิงยังไง
โอ้ยมันจะกัดผม โอ้มันนั่นไงขโมยของเลย อันนี้คือเขี้ยวลิงเหรอครับเนี่ย
คนน่ะสมควรไปอยู่ในป่าลิงก็อยู่ในเมืองคนจัดการอะไรไม่ได้ไง
ครับ
มันหลายหน่วยงานลูกมันหลายสลับซับซ้อนโยนกันไปโยนกันมา
อืม ครับ
จับลิงเนี่ยไม่ใช่ว่ามันเข้ากรงแล้วไปจับเหมือนหมาเหมือนแมวไม่ใช่นะ
ครับ
ต้องคอยไล่ข้างนอกนะมันกัด
ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองลพบุรีครับ เมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองลิง ดูแล้วก็อาจจะน่ารักครับ ฟังแล้วก็อาจจะดูขบขัน แต่ความจริงแล้วเรื่องนี้ไม่ได้สนุกอย่างที่ทุกคนคิดครับ ลิงครับสร้างปัญหาให้ประชาชนในพื้นที่มาอย่างช้านานครับ ปัญหาเรื่องนี้ดูแล้วจะยังไม่จบไม่สิ้นสักทีครับ ซึ่งนี่นะครับไม่ใช่ครั้งแรกครับที่ทางเราได้ลงพื้นที่มาตรวจสอบสถานการณ์หรือเหตุการณ์นี้นะครับ ตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สืบเนื่องมาจนวันนี้เป็นเวลามากกว่า สาม เดือนแล้วครับ ที่เราได้ติดตามเรื่องนี้กันมา วันนี้ครับเราเลยมาติดตามกันต่อว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างแล้ว ตั้งแต่เซ็น เอ็ม โอ ยู เมื่อ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ ตั้งแต่ที่เราได้มาลงพื้นที่ครั้งแรกนะครับ เราก็ได้ไปสอบถามปัญหาที่ชาวบ้านพบเจอ ชาวบ้านหลายคนครับต่างบอกคล้ายๆกันครับว่าทุกข์ทรมานกับสิ่งที่เจออยู่ คราวนี้ครับเราจึงไปสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับว่าสถานการณ์นี้จะแก้ไขอย่างไรครับ หลายๆหน่วยงานครับที่เกี่ยวข้องกับทางจังหวัดครับไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการจังหวัด หรือว่าเป็นส่วนของเทศบาลเมืองลพบุรีนะครับก็ต่างให้เหตุผลเดียวกันว่าลิงครับเป็นสัตว์คุ้มครองครับตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับหน้าที่ในการจัดการลิงครับจึงตกไปอยู่ในส่วนของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับคราวนี้ครับเมื่อ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับได้ร่วมกับเทศบาลเมืองลพบุรีครับในการเซ็น เอ็ม โอ ยู ขึ้นมาตัวหนึ่งเพื่อหวังจะแก้ไขและจัดการปัญหาเรื่องนี้ โดยการให้อำนาจท้องถิ่นในการได้จัดการเรื่องนี้ครับผ่านมากว่าหนึ่งเดือนแล้วครับเราจะมาดูกันว่า เอ็ม โอ ยู นี้ไปถึงไหนแล้วนะครับและชาวบ้านรู้สึกกับเรื่องนี้ยังไงกันครับ ในช่วงเนี้ยเราเห็นแล้วว่าบางคนแทบบอกเลยว่าเมืองแทบร้างเนี่ยในส่วนนี้พี่คิดเห็นยังไงบ้างที่มันเกิดจากลิงหลายคนบอกว่ามันเกิดจากลิงแน่นอนอย่างเงี้ย
มันมีสองสองกรณี
สองกรณี
คือหนึ่ง
ครับ
ลิงองค์ประกอบสำคัญเหมือนกัน พอเวลามันเยอะจัด
อืม
อาหารการกินน้อยลง มันเริ่มแตกฝูง
อืม ครับ
พอแตกฝูงก็กระโดดไปมาไปอยู่ตรงเนี้ยแยกฝูงแล้วคราวนี้มันก็ไปรื้อแคะแกะเกาตามความซนของมันกับสอง
อืม ครับ อืม
เศรษฐกิจโควิด
สองปัจจัยอืม
โควิดทำอะไรที่แบบคือมันพังจริงๆมันไม่ใช่แค่โซนเมืองอย่างเดียวที่เงียบ
ครับ อืม
นอกโซนเมืองที่ไม่มีลิงหรอกเงียบ
ก็เงียบเหมือนกันอืม
เงียบเหมือนกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเวลาคนที่มาในเมืองอะต้องมาโซนที่มีลิงอย่างเงี้ย
อืมครับ
คุณมีกระเป๋าใบใหญ่ๆสักใบคุณซื้อของอะคุณเอาของใส่กระเป๋า ร่มมีสักคันหนึ่งเพราะเนี่ยแดดกำลังร้อนๆเลยแล้วร่มอ่ะป้องกันลิงได้
อ๋อ
คุณถือไปแล้วคุณทำอย่างเงี้ย
มันคิดว่าไม้
ใช่มันไม้คุณไม่จำเป็นต้องถือไม้ให้มันดูแบบบางคนก็อายที่จะถือไม้
อืม อืม อา ครับ
คุณก็ถือร่มซะกลางแดดได้ด้วยช่วงกลางๆแดดเนี่ยพอเวลาลิงมาเงี้ยคุณก็บังๆหน่อยมองไม่เห็นลิงมองไม่เห็นของข้างใน
อืม <chuckles> ครับ
เมื่อมองไม่เห็นข้างในมันก็ไม่รู้จะแย่งอะไรก็ไปแต่อย่างบางคนเขาไม่รู้พี่เชื่อนะว่าคนในเมืองอ่ะส่วนใหญ่แล้วอ่ะไม่ใช่ว่าไม่ชอบลิงนะ
อืม ครับ อาเข้าใจ
มันจะต้องมีอยู่แล้วกลุ่มกลุ่มคนทั้งกลุ่มชอบและไม่ชอบอย่างเวลามีคนเอาอาหารมาให้อ่ะ
อืม ๆครับเข้าใจครับ อืม
บางคนมักจะเลือกอาหารที่คิดในใจตัวเองคือเอาที่มีเปลือกผลไม้ถุงขนมหรือน้ำหรืออะไรเงี้ยพอเวลามันมีเปลือกมันมันสัญชาตญาณพอเวลามันได้ไปอ่ะ
อ๋อครับ ครับ
มันจะวิ่ง
อืม
พอวิ่งเสร็จปุ๊บมันขึ้นบ้านคนอื่นเขาพอขึ้นปุ๊บมันก็ไปทิ้งขยะในบ้านคนอื่นเขาเขาก็ต้องเป็นคนเก็บเองทำความสะอาดเองถ้าคุณจะให้คุณให้ตามจุดที่เขาอนุญาต
ครับอืม อืม ครับ ครับ
และให้เป็นอาหารเม็ดขนมปังหรือแม้กระทั่งพวกถั่วลิสงหรืออะไรก็ได้ที่มันไม่มีขยะ
อืม ข้ามพระปรางสามยอดเลย แล้วก็มันจะมีบ้านคนอย่างเงี้ยครับ แล้วบ้านคนก็คือมันต้องติดกรงหมดเลย สภาพตรงนี้ก็คือค่อนข้างทรุดโทรมอยู่ครับ แล้วก็จะมีลิงมาอย่างเงี้ยเขาเลยต้องทำกรง เนี่ยจะเป็นกรงหมดเลย แต่พอผมไม่รู้ว่าตอนนี้มีคนอยู่หรือเปล่า คือจานดาวเทียมศาลพระภูมิอะไรอ่ะเขาก็ต้องติดกรงกันลิงแบบนี้หมดเลย เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะรื้อแบบนี้ นี่ขนาดติดกรงแล้วยังรื้อได้เลยนะครับ สุดยอดไหม อยากให้ดูตรงนี้เหมือนกัน ตรงนี้เลย บอกก่อนว่าผมเคยเรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเนาะในจังหวัดลพบุรี แล้วก็ตอนช่วงม.ปลายอ่ะก็เคยมีโอกาสได้มาเดินตรงนี้บ้าง แต่ก่อนตรงนี้มันเหมือนห้างสรรพสินค้าเล็กๆ เหมือนเหมือนขนาดย่อมเลย มีร้านขายของ มีร้านเสื้อผ้า แต่ทีเนี้ยพอผมกลับมาอีกรอบนึงในช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยปีที่ผ่านมา พอมาเห็นสภาพแบบนี้เราก็ตกใจว่า เอ้ยทำไมมันเปลี่ยนแปลงมาได้ขนาดนี้ หลังจากที่ได้พูดคุยกับชาวบ้านได้สอบถามแล้วก็เข้าใจว่าคือลิงอ่ะพอมันไม่ได้กินอาหารน่ะมันก็เริ่มบุกมาหาอาหารในบริเวณนี้มากขึ้น แล้วอย่างร้านพวกนี้เป็นร้านอาหารเนี่ยครับ ทีนี้พอลูกค้าเอารถมาจอด มันก็ทำลายรถบ้าง ดึงขอบยางรถบ้าง พอนานวันเข้าครับ ลูกค้าก็เลยเริ่มไม่มา พอลูกค้าเริ่มไม่มาปุ๊บทำให้ร้านค้าเริ่มอยู่ไม่ได้ ก็ต้องทยอยปิดตัวลงปิดตัวลง จากตรงนี้ที่เคยมีของขาย ก็หายไปจนสภาพทิ้งร้างแบบนี้ คือจริงๆปัญหาที่ลิงมาอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยครับ มันก็มีความทับซ้อนระหว่างคนกับลิงเนาะ มันก็อาจจะแบบรถเยอะ รถชนลิงบ้าง ลิงโดนไฟช็อตบ้างอะไรเงี้ยครับ
ลิงมันมีทั่วไง
ครับ
แล้วก็มันแยกกลุ่มกัน
ครับ
มันก็กัดกันตลอดนั่นแหละตรงที่ก็จะเอาลิงไปจับไว้ที่วัดพระบาทน้ำพุนะ
อืม
เสร็จแล้วเขามีโครงการว่าจะจับลิงเนี่ยไปไว้ที่นู่นทั้งหมด ตอนนี้ปัญหาเรื่องว่าจะจับลิงยังไง
อ่าคือเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะจับยังไงเหมือนกัน
เออเขาจะจับยังไง
เราก็สงสัยในเรื่องนี้
เออ เรายังมองไม่ออกเลยเขาจะจับยังไงวะลิงอ่ะ
ในฐานะที่เป็นคนท้องที่
อืม เออ
รู้แล้วว่าอดีตเป็นยังไง ปัจจุบันเป็นยังไง
เออ
อยากให้อนาคตอ่ะมันเป็นยังไง
อนาคตเหรอ
ครับ
อนาคตน่าจะ พูดไม่ถูกเลยเนาะ
เพราะเราก็ไม่เห็นภาพเหรอ
มันไม่เห็นภาพเลยนะเพราะเราดูอย่างเงี้ย เราจะไปเห็นภาพยังไง
เรามีความหวังอยากให้ดีขึ้นแต่เราไม่เห็นภาพ
เนี่ย เออ เรามองไม่เห็นภาพเลย
อืม อย่างนั้นนี่เอง ถ้าถัดมาจากตรงพระปรางสามยอดนะครับ คือตรงนู้นเนี่ยลิงจะเยอะอย่างที่เราได้เห็นเมื่อกี้ แต่พอถัดมาจากซอยนี้ครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้ลิงยังไม่ค่อยมี แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลย ซึ่งสิ่งที่มันน่ากังวลก็คือแต่ก่อนไม่มีลิง แต่ตอนนี้พอเริ่มมีลิง มันก็เลยเริ่มสร้างความกังวลให้ประชาชนในพื้นที่ครับว่าลิงจะเข้ามาทำร้ายข้าวของเหมือนอยู่ฝั่งนู้นไหม และในอนาคตอ่ะถ้าไม่มีการจัดการปัญหา ตรงนี้อาจจะร้างเหมือนฝั่งนู้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีลิงจริงไหม ครับก็เป็นไปตามคาดครับพอเราข้ามมาที่ฝั่งนี้ลิงอ่ะไม่ค่อยมีตามพื้นที่เนี่ยไม่ค่อยมีแต่ถ้าคุณผู้ชม ลองไปดูข้างบน มันจะเริ่มมีลิงเข้ามาอยู่แล้วถึงจะน้อยก็เถอะแต่นะ นะครับนู่นอย่างตรงนู้นนะลิงอ่ะตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่ง แล้วก็เมื่อกี้นะตรงนู้นอีก ตรงนู้นครับตัวหนึ่งสองตัวด้วยซ้ำนะอยู่ด้วยกันเป็นคู่เลย มันทำให้เราเห็นว่าลิงกำลังเริ่มเข้ามาสู่ตลาด แบบที่หลายๆคนนะครับกังวลจริงๆแล้วในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าถ้ายังจัดการกับเรื่องนี้ไม่ได้เนี่ย จะทำให้จำนวนลิงในตลาดเพิ่มขึ้นไหม ครับก็อย่างที่เห็นครับตอนนี้ลิงเข้ามาแล้วในตลาดแต่ว่าอาจจะน้อยอยู่แต่ถ้ายังไม่มีการจัดการปัญหา ให้ดีขึ้นในอนาคตมันอาจจะเพิ่มมากกว่านี้ก็ได้ซึ่งถ้าเพิ่มมากกว่านี้เราก็ไม่รู้ว่าในอนาคต มันจะร้างเหมือนตรงฝั่งนั้นไหมนะครับคุณแม่ขายของอยู่ตรงนี้ผลไม้เนี่ยของชอบลิงเลยมันมากวนเราบ้างไหมครับ
กวนทุกวัน
กวนทุกวันแล้วเราทำยังไงอ่ะ
ไม่ได้กวนแล้วมันเอาไปกินทุกวัน
อ้าวเราเราให้เหรอ
เนี่ยแล้วจะทำไงแล้วมันเอาไปแล้วอ่ะ
คือกลัวมันทำร้ายเหรอครับหรือว่าไง ไม่ทำร้ายอืม
ไม่อะไรมันเอาไปแล้วก็แล้วกันเราจะไปขับมันทำไงเราก็ระวังเอา
อืมระวัง
ใช่ไหมเออระวังเอาเมื่อเมื่อระวังแล้วไม่ทันมันก็ต้องปล่อยมัน
ครับ
มันเอาไปแล้วจะไปแย่งมันยังไงล่ะ
เนาะไม่งั้นก็เดี๋ยวอาจจะโดนมันทำร้ายไหมอืม
อ่าก็นี่ไงปิดไว้เนี่ยเนี่ยเคี่ยวฝังกระดูกเนี่ย
อืม อันนี้คือเขี้ยวลิงเหรอครับเนี่ย
เออ
นานยังครับที่โดนเนี่ย
โอ้หลายปีแล้วมันจะเอานี่แหละแล้วมือปิดอ่ะมันก็เลยคว้าไปกัดเลย
มันก็เลยกัดเลยอย่างนี้ไม่กลัวว่ามันจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้เหรอครับในในบริเวณเนี้ยเพราะตรงนู้นเขาล้างกันแล้วนะ
ป้าก็บอกไม่ถูกก็แล้วแต่เขาจะป้องกันกันเอา
อืมเหมือนก็ให้หน่วยงานเป็นคนจัดการ
เราจะไปจัดการเองได้ยังไงล่ะของเรายังคุ้มไม่ได้เลย
ครับ อย่างเงี้ยมันมันมาสร้างปัญหาให้เรานานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะ ปีฝ่าแล้วค่ะ
อืม ปีกว่าแล้ว
ค่ะ
แสดงว่าแต่ก่อนมันไม่มี
เมื่อก่อนไม่มีค่ะ นี่ต้องมีได้ปีฝ่าๆที่มากันเยอะมากเลยค่ะ มาเป็นร้อย
อืม
มาถึงก็จะรื้อของกินเลยไม่เหลือ
อืม อย่างงี้มันมาแย่งของเราบ่อยไหมครับ
บ่อยเลยค่ะ มาทุกวันเลย
ทุกวัน
ค่ะ
อืม
ต้องเก็บเลยนะเนี่ยเดี๋ยวพวกนี้มันเก็บหมดมาถึงบางทีกระโจนใส่เลยนะคว้าไปเลย
อาครับ อืม คือตอนแรกอะผมเห็นว่าข้างนอกเนี่ยมันเริ่มมีลิงมานิดหนึ่งแล้ว
อืมเยอะเลยเข้ามากันเลย
แต่ผมเพิ่งเคยเดินมาตรงนี้ ตรงเนี้ยมันมีลิงมานานยังเพราะมันเยอะมาก
อืม โอ้จะไม่รู้ปีฝ่าแล้วมั้งเนาะ
อ๋อปีกว่าแล้วที่มันมากวนตรงนี้
วางวางวางเนี่ย
โอ้โอ้โอ้มันนั่นไงขโมยของเลย
ทุกอย่างเลยบางอย่างต้องเก็บต้องไล่เลยนี่ยายทยอยเก็บไปบ้างแล้ว
อืม
ขายไม่เป็นสุขขายแป๊บเดียวคนก็ไม่เข้าแล้วตลาดก็อยู่ข้างนอกรอบนอกแล้วลิงมันไม่ไปรอบนอกอยู่อยู่รอบใน
ครับ
เมื่อก่อนมันไม่เป็นแบบนี้เดี๋ยวเราเต็มไปหมดเลยเดินกับคนเลยนะ
อืม
แล้วมันลงมันไม่กลัวเราเราก็เริ่มไม่กลัวมันแล้ว
อาอย่างงี้อย่างงี้ถ้าคนเดินซื้อของตอนเช้าแล้วมันมีลิง
เช้าไม่ค่อยมี
อ๋อไม่ค่อยมี
จะมาเย็น
อืม
เช้าคนเยอะ ก็มีแต่ว่าคอยระวัง
ครับ
คอยระวังกันเอาเอง
อืม
เออ
อืม ระวังมันก็เร็วปุ๊บ
เราเราเราก็เผลอแป๊บเดียวนะคะหลังแป๊บเดียวมันเอาไปปุ๊บ
หลายๆคนก็บอกว่าในตลาดเนี่ยลิงยังไม่ค่อยเยอะ ซึ่งผมก็ไม่เคยได้เดินมาสักเท่าไรแต่วันนี้พอได้เดินมาจริงๆนะครับเรากลับเห็นว่าลิงอะเยอะกว่าทางเดินเมื่อสักครู่นี้อีกครับถ้าให้กล้องนะครับจับอยู่ตรงนี้นี่คือลิงที่มาข้างในนะแล้วถ้าสังเกตนะครับทุกตัวนี้จะแทบจะถือของเลยอย่างไอ้ตัวนี้นะครับก็นี่นี่ตัวนี้ถือผักอ่าไอ้ตัวนู้นก็ถุงซึ่งเหมือนจะเป็นถุงอะไรสักอย่างที่มีของข้างในด้วยนะครับดูแล้วน่าจะสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านพอตัว
โอ้โฮ มันเหนื่อยนะ ตอนนี้เครียด ขายของก็ไม่ได้แล้ว ยังมาเครียดกับลิง เพราะคนบอกมาเลยว่าไม่เข้าตลาด ลูกค้าขาประจำบอกไม่มาแล้วตลาดลพบุรี
อืม
ไปห้างดีกว่าไม่โดนลิงแย่ง เดี๋ยวนี้เหมือนสนับสนุนห้างเลยล่ะ
อืม ครับ
เพราะว่าคนเดินตลาดไม่ได้อะถ้ามาเดินถือเหรอ
อืม
เสร็จทุกราย
ครับ
กล้วยเนี่ยบางทีเนี่ยกล้วยสุกเนี่ยป้าไม่ขายเลยเนี่ย เพราะขายไม่ไหวอะ
อืม
มันแย่งหมดน่ะ แตงโมแตงโมมันยกไหวทั้งนั้นเลยนะ
อ๋อ
จนบอกว่าลูกค้าเนี่ยหายหน้าหมดเลย เขาบอกว่ามาไม่ไหวอะ
อืม
โดนลิงแย่งแบบเขาไม่ไหวอะ
แล้วอย่างเงี้ยเราอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อยากมากเลย แม้แต่นี่ยังนึกในใจแล้วเขาเก็บค่าอาหารลิงยังให้เลย นี่พอลิงมาแย่งเราจริงเขาเก็บอาหารลิงก็ให้
ครับ
ถ้าเขาทำได้นะ
อืม คือพอเราพูดคำว่าเมืองครับทุกคนในหลาย ๆ จังหวัดอะเราก็จะนึกถึงเมืองที่มีคนอยู่มีคนอาศัยดูเจริญเนาะแต่สำหรับลพบุรีอะครับภายในตัวเมืองครับตามตรอกซอกซอยอะกลับกลายเป็นว่าบ้านเนี่ยถูกทิ้งร้างหรือว่ารกร้างเนี่ยครับแบบที่เรากำลังจะเห็นกันอยู่ ก็จะมีลิงมาอยู่มีลิงมาอาศัยนะครับ คือเราก็ต้องเข้าใจเนาะว่าคนเขาก็อยากอยู่แหละจริง ๆ แต่ว่าพอลิงมันมาบุกบางทีเราก็สู้แรงลิงไม่ได้หรอก ก็เลยต้องย้ายหนีไป ก็เลยทำให้ในตัวเมืองลพบุรีครับมันกลายเป็นพื้นที่รกร้างในบางจุด หรือถ้าพื้นที่ไหนยังไม่รกร้างครับเขาก็ต้องสร้างกรงมากันลิงไว้ไม่ให้ลิงเข้าไป แสดงว่าในบ้านหลังนี้อาจจะไม่มีคนอยู่แล้วนะครับ คือตอนแรกผมเข้าใจว่าน่าจะมีคนอยู่ แต่ถ้าลิงแง้มขนาดนี้ก็น่าจะไม่มีคนอยู่แล้วนะหนึ่งตัวสองตัวนะครับ ที่อยู่ ตรงนั้น แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้ก็รกร้างแล้วนะครับ น่าจะยากที่จะกลับมา ครับตอนนี้เราก็อยู่บริเวณนะครับข้างหลังพระปรางสามยอดนะครับ ซึ่งจุดตรงนี้เป็นจุดที่ทางเทศบาลนะครับ ได้กำหนดไว้เป็นจุดให้อาหารลิง แต่ทีนี้ครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเมื่อมีจุดให้อาหารลิงแบบนี้แล้วทำไมนะครับลิงยังเข้าไปกวนในตลาด หรือว่าลิงยังเข้าไปกวนตรงตึกของผู้คนอยู่นะครับ ที่มันเป็นอย่างนั้นนะครับก็เพราะว่าลิงที่จะมากินอาหารตรงนี้ได้นะครับ จากที่เราได้ข้อมูลมาจากคนในพื้นที่นะครับ ก็จะเป็นลิงตรงพระปรางสามยอด ลิงตรงศาลพระกาฬหรือว่าลิงตรงบริเวณนี้นะครับ ตรงบริเวณตึกนี้ ดังนั้นครับไม่ใช่ว่าลิงทุกตัว จะมากินอาหารตรงนี้ได้นะครับ เป็นแค่ลิงบางกลุ่มเท่านั้น จึงทำให้ลิงที่ไม่มีอาหารกินนะครับ ต้องทยอยกันออกไปหาอาหารด้านนอก จึงไปสร้างปัญหาต่อไปนี่แหละครับคุณผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันครับว่าตอนนี้ลิงมันน่าจะกำลังกินอาหารกันอยู่ด้านในนะครับ ว่าบรรยากาศหรือว่าสภาพแล้วกันมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่าครับ อย่างนี้เราไปเอามาจากไหนล่ะครับอาหาร อ๋อเขาจ้างเขาเก็บมา
ใช่ คัดคัดมาลูกเอาใหม่ๆมาให้เขากิน
อืมอาหารที่เราเอามาให้ลิงครับ เอามาจากตรงเอามาจากไหนครับ
อ่า ป้าจะจ้างเด็กที่ตัดผักอะเก็บ แล้วป้าก็ไปคัดคัดอันไหนไม่ดีก็คัดคัดออกเอาแบบดีๆมาให้เขากินอันไหนไม่กินเขาก็ไม่เอามา
อืม อืม อ๋ออันไหนที่เรารู้แล้วว่าเขาน่าจะไม่กินแน่ๆเราก็ไม่เอามา
อ่าใช่ใช่ใช่ไม่เอามาเออเพราะไอ้ตรงนี้มันจุดให้อาหารลิงได้จุดเดียว
อืม อืม
นึกออกไหม
ครับ
ถ้าเกิดป้าไม่มาให้นะนู่นข้ามไปฝั่งนู้น
อืม
อดเพราะว่าเขาไม่มีอะไรกินเพราะว่าคนไม่ได้มาให้ทุกวันไม่ได้มาแก้บนทุกวันไงลูก
ครับอ๋อมันมีเรื่องของการแก้บนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่บางทีเขาแก้บนเขาก็ลิงก็ไม่อิ่มหรอก
อืม
นึกออกไหมลิงมันเยอะไอ้ตรงเนี้ยจะพวกหลังป่าง
หลังอันนี้คือลิงหลังพระปาง
อ่าหลังปาง จ้า
ครับ
หน้าพระปางมาไม่ได้นะ
อ๋อหน้าพระปางมาไม่ได้ด้วย
มาไม่ได้อันนี้ข้างปางก็มาไม่ได้อันนี้ครึ่งของอันนี้มาทางนี้
นี่คือแค่ตรงนี้ที่มาได้
อ่า ใช่และทั้งหน้าเนี่ยก็เข้ามาไม่ได้แล้วนั่นน่ะนั่งอยู่ตรงนั้นมาเข้ามาไม่ได้นะลูก
อ๋อไอ้พวกนี้เข้ามาไม่ได้อืมครับผม
ไม่ได้ลูก ป้าป้าให้ตรงนี้มันเขาก็ไหลไปกินทางนี้ส่วนนี้ก็เนี่ยมาจากทางนี้ไหลไหลลงมากิน
แบบ อืม
นึกออกไหม
ครับ
ถ้าท้ายสุดก็มาไม่ได้ได้ได้อยู่แค่ตรงหลังคา หลังคาน้อยๆที่มันยื่นออกมาอยู่แค่ได้ตรงนั้น
อ๋อ แค่ตรงนั้น
ใช่
อันนี้คือลิงกลุ่มไหนครับใช่ลิง
แน่ วิกมาลัย
อ๋อวิกมาลัย
เออค่อยๆลงมากิน
ลงมากินไล่อย่างข้างหลังแล้วครับ
ใช่ ท้ายก็กินได้แค่หลังคา
แล้วมันเป็นลิงกลุ่มไหนครับ
กลุ่มฝั่งนู้น
อืม
มาไม่ได้แล้วถ้าเย็นนะฝั่งนู้นมาอีกนะลูก
คือมัน ครับ
ฝั่งฝั่งพิบูลถ้าถ้าแดดร่มจะมาเลาะตรงนี้
อ๋อ ครับ
รอพวกนี้ไปแล้วก็ลงขึ้นมากิน
อืมแสดงว่าแม้กระทั่งลิงนี่มากินอาหารตรงนี้
อ่า ใช่
มันก็มีหมู่มีพวกของมัน
หมู่ถ้าพวกนี้เยอะพวกนี้น้อย
ครับ
พวกนี้ต้องขึ้นเลย มันไล่กัดเลยตีเลยล่ะลูก
เผื่อตีกันอืม
เรื่องกินไม่แบ่งมีเรื่องช่วยกัน
คุณป้ามองว่าลิงลพบุรีมันเป็นปัญหาของเมืองไหมถ้าอย่างนี้ครับ
เป็นปัญหาแน่นอนลูก
อ่าครับ
เพราะว่าถ้าจุดเนี้ย อ่ะจุดเนี้ยถือว่ามีปัญหาไหมปัญหามันน้อยเพราะว่าคนเขาจะอยู่แถบนู้น
อืม ครับ อืมตรงนี้ไม่มีคน
ลิงก็จะอยู่แถบนี้เออเขาก็ไม่ไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ก็จะเดือดร้อนถ้าเกิดลิงมันไปทางนู้นหนูออกปะ
อืม ครับผมอืมครับ
ถ้าเกิดเขาไม่ได้กินเนี่ยเขาไหลไปทางนู้นเลย นึกออกไหมหนูเออถ้าไม่ได้กินปุ๊บก็ไหลไหลไปแบบว่าทางใครทางมันอะ
ครับผม ครับ
แต่ในเมืองเนี่ยปัญหาเยอะมาก
อืมครับ
นึกออกไหมหนูหนึ่งเขาอด
นึกออกครับ
อดปุ๊บก็แย่งทำลายข้าวของวิ่งเหมือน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 โจรวิ่งราวทรัพย์อ่ะ
ครับผมอืมเข้าใจเห็นภาพ
เขาน้ำเขาก็ไม่มีกินหนู
อืม
ถามว่าลิงก็อยู่ในป่าเขาไม่ได้อยากอยู่ในเมืองเลยนะเขาอยากอยู่ป่าอยากอยู่ตามต้นไม้แต่เขาเกิดตรงนี้ให้ทำยังไงอะ
ครับ อืม
ถ้าจัดการบริหารได้นะในเมืองทยอยทยอยทำหมันแล้วหาที่อยู่ให้เขาเลย
และนั่นนะครับก็คือความคิดเห็นนะครับหลายส่วนจากประชาชนในพื้นที่ครับมีทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยทั้งอยากให้จัดการและก็ยังอยากอนุรักษ์วันที่ทีมข่าวมาลงพื้นที่ครับคือวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าเป็นระยะเวลากว่า หนึ่ง เดือนกว่าๆแล้วสำหรับการเซ็น เอ็ม โอ ยู ครับแต่ปัญหาก็ยังไม่ได้คลี่คลายลงแต่อย่างใดไม่เป็นไรครับเดี๋ยวทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์จะติดตามเรื่องนี้กันต่อและเราจะมาดูกันต่อครับว่าในอนาคตอันใกล้หรืออันไกลนี้เราอาจจะได้เห็นเมืองลพบุรีนั้นได้คลี่คลายปัญหาเรื่องนี้ลงบ้างและทำให้ประชาชนในพื้นที่รวมถึงเมืองแห่งนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งครับ อย่างไรก็ตามครับคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างเห็นใจลิงหรือเห็นใจคนร่วมแสดงความคิดเห็นกันมาได้ครับ